ไปเบิ่งใบคะแนนทางการอีกเบอร์หนึ่งคู่ชกระหว่างเพชรน้ำโขงมงคลเพชรนักมวยซุปเปอร์สตาร์ลาวพบกับทางด้านแก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายนะก็คือเพิ่นมีการเปิดเผยใบคะแนนใบตัดสินออกมาอย่างเป็นทางการกันนะเนาะซึ่งว่าทั้งสามกรรมการเป็นกรรมการชาวต่างชาติทั้งหมดเลยบ่แม่นชาวไทยนะเพิ่นก็มีการตัดสินออกมาดังนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยก็คือกรรมการผู้ทำอิฐเนาะเป็นซันบอยส์เนาะเพิ่นให้ทางด้านเพชรน้ำโขงสาวแปดส่วนให้ทางด้านแก่นพิทักษ์สาวเก้าก็ถือว่าผู้นี้ให้ทางด้านแก่นพิทักษ์ชนะไปเนาะส่วนกรรมการผู้ที่สองก็คือทางด้านลิกกี้สเวลเซอร์เนาะเพิ่นให้ทางด้านเพชรน้ำโขงสาวเก้าให้ทางด้านแก่นพิทักษ์สาวเก้าเสมอกันส่วนกรรมการผู้ที่สามก็คือทางด้านแอดดี้เนลสันเพิ่นให้ทางด้านเพชรน้ำโขงชนะไปสาวเก้าให้กับทางด้านแก่นพิทักษ์สาวแปดนี่ก็เป็นสามกรรมการที่ว่าเพิ่นให้คะแนนมาเนาะก็สรุปคะแนนกรรมการให้ชนะคนละครั้งและก็เสมอคนละครั้งนะต้องหาผู้ชนะให้ได้กรรมการเลือกคนที่ว่าพยายามเดินหน้าบุกเดินหน้าสู้เป็นผู้ชนะไปก็คือทางด้านแก่นพิทักษ์ที่ว่าเดินหน้าในยกสองยกสามเนาะเดินหน้าลุย โซดาเพชรน้ำโขงยกสองยกสามถอยเนาะโดยเฉพาะยกที่สามเป็นถอยตีถอยตีแต่ก็ได้ผลเนาะแต่กรรมการให้เสมอกันจึงให้ทางด้านผู้ที่ว่าบุกหลายกว่าชนะไปก็คือทางด้านแก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายนะ ก็นี่อาจจะเป็นข้อมูลละเอียดที่สุดนะเนาะนี่จะแจ้งที่สุดบ่ให้ดราม่ากันเนาะผลตัดสินออกมาแล้วนะต่อไปก็ให้เพชรน้ำโขงทางด้านทีมงานไปแก้ไขตืมเนาะเพื่อว่ามาไฟหน้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านทีมงานโค้ชเพชรน้ำโขงเนาะสู้ใหม่เนาะห้ามท้อห้ามถอยกลับมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งไฟดังกล่าวเนาะจัดขึ้นในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนาะจัดอยู่ที่เวทีมวยวันลุมพินีเนาะประเทศไทยก็น่าจับตาขึ้นชกเป็นคู่ที่ห้าเนาะทางด้านเพชรน้ำโขงพบกับทางด้านแก่นพิทักษ์นักมวยจากไทยนะเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ยกทมิตกันเลยเนาะเป็นทางด้านเพชรน้ำโขงเน้นออกมัดและก็เดินหน้าลุยเข้าก่อนเนาะส่วนแก่นพิทักษ์เน้นออกอาวุธวงในเนาะเป็นมวยถนัดของทางด้านแก่นพิทักษ์นะกับประสบการณ์ที่ว่าเน้นเทคนิคต่างๆ พักทางด้านเพชรน้ำโขงล้มนอนกองกับพื้นตั้งแต่ยกทมิตพุ่นนะเพื่อหวังตัดกำลังนะแต่ยกทมิตบ่มีหยังหลายนะบ่มีหยังจะแจ้งจบยกที่หนึ่งไปยังเบิ่งเซิงกันอยู่เนาะส่วนยกที่สองเริ่มต้นมีอาวุธหลากหลายขึ้นเนาะเป็นแก่นพิทักษ์กลับมาเน้นการออกมัดเดินหน้าลุยเล็กน้อยเนาะส่วนเพชรน้ำโขงก็ออกมัดแล้วก็เตะขาจังหวะหลายๆจังหวะนะโดยเฉพาะมันท้ายๆยกเนาะเตะขาของทางด้านแก่นพิทักษ์เข้าจังๆเนาะจนมีอาการเนาะเริ่มมีอาการเกือบหลับเนาะทางด้านแก่นพิทักษ์เนาะถึงทางด้านเพชรน้ำโขงเจาะยางกันหลายครั้งพอสมควรเกือบหลับแต่กลับมาได้เริ่มดีขึ้นก่อนที่จะเดินหน้าลุยในท้ายยกนะ แต่ท้ายยกเนาะเป็นทางด้านเพชรน้ำโขงเนาะใส่จักรยานอากาศกระโดดเตะบริเวณหัวของทางด้านแก่นพิทักษ์นะจังหวะนี้นะแต่ไม่เห็นจะแจ้งมาเลยนะถือแบบทักทากนะเกือบเนาะถ้าถึงเต็มๆนี่ครับห้องน็อกแน่นอนนะก่อนที่ว่าจะจบยกที่สองไปทางด้านแก่นพิทักษ์ก็มีอาการเลือดออกบริเวณคิ้วซ้ายนะแล้วก็เจ็บขาทางซ้ายทางขวาเลยนะถึงทางด้านเพชรน้ำโขงเจาะยางไปเข้าสู่ยกที่สามยกสุดท้ายนะแลกมัดกันมันตั้งแต่ต้นยกกันเลยนะแก่นพิทักษ์ก็กลับมาดีขึ้นหลังจากมีอาการเจ็บขาเดินหน้าลุยอย่างหนักเนาะออกหมัดซ้ายขวาแต่ว่าบ่เข้าเป้าปานใดเนาะโกงกันข้ามกับทางด้านเพชรน้ำโขงเนาะถึงว่าจะถอยแต่ก็สลับออกหมัดเตะขาท้ายๆเกมเนาะเป็นทางด้านแก่นพิทักษ์เดินหน้าลุยอย่างต่อเนื่องออกหมัดก็เข้าเป้าจำนวนหนึ่งเนาะก่อนที่ว่าระฆังจะเสียงดังขึ้นเนาะบ่มีการน็อกเกิดขึ้นเนาะไฟนี้เนาะแต่ว่ามาฟีกันอยู่ที่ผลการตัดสินนะกรรมการสู้มือให้กับทางด้านแก่นพิทักษ์โนนบางทรายเอาชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงบ่เป็นเอกสารนะ